ป้า
ยุทธการ
ยุทธการขยับเหงือก
ขยับเหงือก มาแล้ว และทุกเย็นๆอย่างนี้นะครับเราทั้งหมดก็จะมาร่วมยุทธการเพื่อความฮาเฮกันผมหัวหน้าปัญญาเสนาธิการสมชายเสนาธิการอรุณและเลขาแหม่มพร้อมอยู่แล้วที่จะร่วมยุทธการกับเราในวันนี้
แต่วันนี้ เราขาดเสนาธิการไปหนึ่งคน นั่นคือเสนาธิการอรุณอยู่ นั่นคือเสนาธิการนาครเพราะว่าไปธุระชายแดน ที่เหลืออยู่4คนคือผม1 2 3 4
แมม
และน้องๆที่เข้าร่วมยุทธการมาจากไหนนะ
จาก
ขอต้อนรับเข้าสู่ยุทธการ
ไม่รู้เรื่องเลย มาจาก อ๋อรู้เรื่องแล้วขอเชิญทุกท่าน
แหม่มหายไปไหนฮะ
เข้าร่วมยุทธการความบันเทิงกับเราได้แล้วทั้ง4ท่านของเราในวันนี้จะร่วมยุทธการกัน
ไม่ใช่สี่ท่านอะไรล่ะพี่ก็มันหาแหม่มหาย
และก็ แขกรับเชิญของเราในวันนี้ คือใครใครเอ่ยที่เป็นแขกรับเชิญของเรานี้คือใครเลขาแหม่มบอกไปสิ
ใครเลยถามแหม่มบอกไป
แหม่มบอกได้ไงแหม่มไม่อยู่
แหม่มที่อ้วนๆเนี่ย
นี่
ครับแล้วมันไปไหน
แหม่มไปไหนอะแล้วแหม่มไปไหนทำไมไม่บอก
ไม่ใช่ไม่ได้
แล้วแหม่มไปไหนทำไมไม่บอกทำไมต้องปิดบังกันด้วย
เอาก็ตะกี้บอกไปแล้วแต่ไม่ได้ฟังนี่
แหม่มไปไหน
ฮะ
เฮ้ย นี่อะไรอุ้ย อย่าน็อกนี่
ฮะอะไรคุณน่ะ
เลขาแหม่มอยู่ในกำมือเรา
อุ้ยตาย
อุ้ย
กำมือใคร
กำมือมันต้องใหญ่แน่
แล้วไงต่อหัวหน้า
เลขาแหม่มอยู่ในกำมือเรา
แล้วไงต่อหัวหน้า
ต่
มีไหมมีไหม
อหน้า21 โอ้ยหน้า21
อุ้ยตาย 21ใครอีกแล้ว อ๋อนี่ หน้า21เราต้องการข้อแลกเปลี่ยนลงชื่อ โปน
ปอน
ปอน
โอน
ปอน
ปอน
โอน
ปอนใช่แล้ว
ใช่แล้ว
อัลคาปอน
ไม่ใช่มั้ง
อรุณ
เพราะว่าในนี้เขาเขียนไว้ว่าโปน
โอน
นักลักพาตัวเฉยๆ
เฮ้ย เสนาธิการอรุณ
ครับ
ยุทธการฉุกเฉิน
ฉุกเฉินปาดปาดปูดปูด
ไงดีหัวหน้า
คนของแกอยู่ในกำมือ เสียงมันคุ้นๆนะ
ไหนกำมือไหนอย่ามาโกหกกัน ไม่มีหรอก
ไม่มี นี่ไง
ฮะ
มันอยู่ในเทปมันอยู่ในเทป หยุดหยุดหยุด อย่าไปคอยตามมัน
ควบคุมอารมณ์ไม่ค่อยอยู่เลย
ควบคุมอารมณ์ไว้ควบคุมอารมณ์ไว้ อารมณ์
อะไร
เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เสียทรงหมดเลย
เอ็ม ขาวปอนเฮ้ย
คือความหวังของคนไทย ต่ออเมริกา เอายังไงต่อไป
เอ็ม แล้วแหม่มล่ะเลขาแหม่มแสนสวยอยู่ไหน
ต้องทำตามที่ขอก่อนต้องทำตามที่เราขอแมมถึงจะปลอดภัย
แล้วไง
รู้ไหมว่าแมมอยู่ไหน
แหม่มอยู่ไหน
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 แมมอยู่นี่ แมมอยู่ในนี้
ทำไม
ทำไม
แหม่มถึงเป็นอย่างนี้
แมมเป็นตลับแล้วตอนนี้ เอายังไงเอาไปเปิดดู
บริการสมชาย ไปดูสิ
อ้าว
เปิดช่องให้ถูกนะช่องไหน
ช่อง5
โอ้โหรู้ได้ไง
ก็ช่อง5ไง
ถ้าพูดผิดก็แย่
ดีมาก ก็ทีวียี่ห้อนี้รับได้ช่องเดียวไง
หัวหน้าหัวหน้า
แล้วถ้าแหม่มเป็นอะไรไป
หัวหน้าพร้อมแล้วพร้อมแล้วหัวหน้าพร้อมแล้ว
ก็เป็นอะไรไป ไปพร้อมแล้ว
พร้อมแล้ว ดูได้เลยว่าจริงหรือเท็จ
ฟังข้อแลกเปลี่ยนจากเจ้าพ่อเอ็มคาโปน คือว่า ผมอยากจะเป็นแขกรับเชิญในรายการนี้จังเลยครับ
ขออนุญาตปลอมเป็นเจ้าพ่อสักเล็กน้อยวันนี้ก็คือ ปัญญาโปน และเด็กคือลูกน้องคนสนิทสมชาย โปน วันนี้เรามีกิจธุระที่จะต้องไปพบกับเจ้าพ่อเอ็ม คาโปน ทางนี้
นั่ง
<laughs> ปัญญาปน
ปัญญาก็คือกระบาลไง
<laughs>
กระบาลอยู่ในปัญญาไงเจ้าพ่อปัญญาโปนเชิญนั่ง
ดีมาก วันนี้เราจะนั่งคุยกัน แบบ เปิดเผย
เปิดเผย
<laughs> เรียกว่า จับเข่าคุยกัน เราจะคุยกับเอ็มคปนอย่างจับเข่าคุย <laughs> และอยากจะรู้ว่า
จับเขา
อยู่ที่บ้านน่ะทำอะไร
เล่นบ่อยมากเล่นเป็นเจ้าพ่อฮ่องกงเจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้ เล่นเป็นมาเฟีย
โอ้โห
โอ้โห
อยู่ที่บ้านเล่นยังไงเล่นกับใครเคลียร์
เล่นกับคุณป้าข้างบ้าน <laughs> เล่นกับคุณป้าก็มีคุณยายก็มีบางครั้งก็จับคุณยายไปเรียกค่าไถ่ บางครั้งก็จับคุณป้าไปแช่อยู่ในตู้เย็น
เฮ้ย
แต่ครั้งหลังสุดนี่สนุกมาก
อะไร
จับคุณตาไปหนีภาษีเลย
ทำไมไม่เล่นอย่างนี้ในหนังหรือทีวีอะไรอย่างเงี้ยไปเล่นแต่ที่บ้านฮะ
อันนี้ผมก็อยากเล่นเหมือนกันนะครับ แต่ทีเนี้ยไม่มีใครจ้างเลยอ่ะแบบถ้าเกิดใครจะสร้างนะช่วยบอกเลยนะว่าผมเนี่ยอยากเล่นมากโอ้โหแบบตัวสั่นงันงกเลยฮะ
เดี๋ ยว นี่พูดจากใจจริงเลยนี่
จากใจ by my heart
อ๋อนี่ เดี๋ยวทานโทษใช้วิธีนี้หากินอย่างนี้ดื้อๆเลยเหรอครับ
คุณอย่าติดผมมากได้ไหมคุณ
ผมสงสัยว่าทำไมคุณถึงได้มีคนเยอะชอบคุณมากคุณหากินอะไรนี้
เดี๋ยวคุณอย่าติดผมมากได้ไหม
ทำไมเกิดอะไรขึ้น
ห่างๆผมหน่อย ใจชายผมหวั่นไหว ฮะ
ฮะ
ผมเนี่ยเป็นคนอย่างเงี้ยผมหน้าด้านไงถ้าผมอยากจะเล่นผมก็บอกไปเลยไง
ได้สิคุณเอ็มเอ่ยปากกันตรงตรงนี้เลยเราก็จะให้และอีกสักครู่หนึ่งกลับมาพบกับเขาในบทบาทของเจ้าพ่อผู้คุกคามบาเล่าของอรุณครู่เดียวครับ
ยุทธการหักหลังนะครับในช่วงนี้เจ้าพ่อเอ็มสุรศักดิ์วงศ์ไทยนี่จะมีการแสดงบทของเจ้าพ่อนะครับและตอนท้ายของรายการก็จะมีฉากดวลปืนกันคุณสุรศักดิ์ก็จะได้ปืนหนึ่งกระบอกแล้วเขาจะต้องมีหน้าที่ตามบทให้ยึดกล้องยึดสถานียึดอะไรต่างๆหมดนะครับแต่ตอนถ่ายทำจริงๆเราจะเปลี่ยนปืนของคุณเอ็มนี่จากปืนเป็นกล้วยหอมนะครับดูนะครับว่าจากปืนเป็นกล้วยหอมเขาจะทำยังไงต่อไปอะไรจะเกิดขึ้นยุทธการหักหลัง
เอามาอีกแก้วหนึ่ง
เอาวะ เดี๋ยวว่าเลือกพอได้แล้ว เอาวะเอ้ยพอเถอะ
อีกแก้วหนึ่ง
เอาหวาเอ้ย เอาหวาจำได้ไหมตั้งแต่เราสองพ่อลูก หลุดมาจากอากงเราเตี่ยลูกด้วยกัน มาจากกวางตุ้งเรามาตั้งรกรากกันที่เซี่ยงไฮ้นี้แล้วเราก็มีร้านแห่งนี้ เป็นร้านที่สวยงาม ผู้คนหลั่งไหลเข้าร้านกันทั่วหน้าร้านเราเจริญเติบโตมาด้วย นม เมานม ผู้คนกินนมต่างเฮฮากัน เอาเฮฮากัน
เอาอีกแก้วหนึ่ง
อย่าลืมนะเว้ยเฮ้ยเก็บ
เอาหวาแก้วหัวแตกหรือเปล่า
รู้สึกรสชาติดีนะ
หวาพอแล้วนะแต่เตียก็ลินให้ทำไม
อร่อยป่ะฮะ
เมื่อครั้งกันนั้น เซี่ยงไฮ้เต็มไปด้วยแสงสีเสียง
ดี
ทุกคน ไม่มีไฟแผกกันเลยเพราะตอนสมัยนั้นยังไม่มีแต่สมัยนี้
เจ๊งแล้ว แต่รู้สึกจะเสีย
มีคนที่ทรยศอัปรีมาเป็นเจ้าพ่อตั้งรกรากตั้งตัวเป็นอังยี่ อาลี่ตั้งตัวเป็นเจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้ บุกเข้ามายึดร้านทุกแห่งทุกหนฆ่าเข็นแม้กระทั่งผู้คน เป็นไงบ้าง แม้แต่ เอาหุยน้องชายที่รัก ก็ต้องมาตาย ฉันยังจำได้ เอาหุยต้องมาตายแต่ต้องมาตายตรงนี้ไม่ใช่ตรงนั้น เพราะฉันจำได้ว่า แกน่ะ หลีลูกสาวฉันอยู่ แต่ยังไงก็ตาม เจ้าพ่อ อาลี่ก็ยังเป็นคนเลวอยู่ดียึดบ่อนไปทั่วทรมานทุกเข็นเอาปืนยิงไล่ฆ่าเข็นฆ่าคนไปทั่วจะต้องแก้แค้นแทนเอาหุยเอาหุยพี่จะต้องแก้แค้นแทนน้องเอาหุย
ว่าไงเท่าแก่
อาลี่
เช็ดปากก่อนโสโครก
อาลี่มาคนเดียวโอ้อุตส่าห์มาถึงร้านโอ้
มากี่คนล่ะโอ้โหมาร้อยกว่ามั้งเนี่ย
อ๋อ ผมเข้าใจผิดไปครับ อาลี่เชิญนั่งนะครับอาลี่รับนมไหมครับวันนี้
ใส่ถั่วงอกด้วยนะ ใส่ถั่วงอก
นมเนี่ยนะใส่ ไม่มีถั่วงอก
ไม่มีถั่วงอก
อาลี่ขอ
ถั่วต้มถั่วต้มถั่วต้ม
ตัวต้มก็ไม่มีอ่ะ
ถั่วดำมาแหละทั้งนั้น เร็วๆอย่าให้มีน้ำโหแค่นั้นพอแล้ว จะลินอันไหนผสมอีกอะ เนี่ยอะไรเนี่ยโฟมด
นะ
ขอสักหน่อย
เดี๋ยวเขากินเหลือมาไว้
เออเนี่ย หมดละ
อาลี
ฉันมาเอาคำตอบ ว่าร้านเนี้ยจะให้ขายฉันหรือว่าจะให้ฉันยึด
อาลีได้โปรดอย่ายึดเลยอาลีเรามีกันอยู่สองพ่อลูกเนี่ยเรามาจากแดนไกลเรามาข้ามมาอย่างเซี่ยงไฮ้นี่เราก็หวังจะมาค้าขายกันอาลี่ก็มีร้านค้าที่ยึดได้มากมายขอโปรดยกเว้นร้านเราสักร้านเถอะอาลี่นะเห็นแก่เราสองพ่อลูกนะ อาลี่อะอาลี่เห็นกับเราเถอะเพราะว่าลูกน้อยก็ยังเล็กอยู่เลย
ลูกน้อย โกหกบอกลูกน้อย
อะ
หัวยังกับ
คือลูกน้อยยังเล็กดูไม่เชื่อท่านมาดูใกล้ๆเนี่ยผมยังแดงๆอยู่เลย
อาลี่ไม่เคยยกเว้นใครนะ แต่เอาเหอะ เฉพาะลูกน้อยคนนี้
โอ๊
ขอบคุณมากอาลี่
ยอะไรกันเตี้ย
ขอบคุณอาลี่ก่อนเร็ว
อะไรกันโอ๊ยตายแล้วหนวกหูเสียงดัง
เดี๋ยว เช็ดปากด้วยโสโครกอีกคนละ
เอาวะ
ช่างมันเถอะ
ขอบคุณอาลี่ก่อนเร็ว
และไอ้หนวดเนี่ยใครอะ
อุ้ยไอ้หนวดไอ้หนวด
โอ้ยไอ้อ้วน
แล้วมาทำไม อ๋อ ไอ้หนวดนี่ใช่ไหมที่บังคับให้เตี้ยขายร้านใช่ไหม
อาลี่
แรงเกิน
โอ้โหอาลี่ได้พอด้วยเอาลูกเอาอีกหน่อยเร็วเร็ว
ไม่ไหวแล้ว
เอาลูก
แล้ว
ไม่ดึงแล้ว
อาลี่ได้
เบา
ไม่น่าเกลียดไปหน่อยเหรออา
พอด้วย
ๆไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
ลี่
help me
อากุย
เป็นถึงนักเลงใหญ่โต วงการนับถือ แล้วยังมารังแกเด็กและคนชรา
ไม่เด็กนะ
ฉันกลับมาคราวนี้ ฉันไม่มาเป็นลูกน้องแกอีกแล้วนะอาลี่
โอ้โห แกไม่มาเป็นลูกน้องฉัน ถ้างั้น ฉันก็ไม่มีลูกน้องอย่างแก ฮ่าฮ่าฮ่า
ดีใจจังเลยครับที่ได้คนมาช่วยอันนี้แกเสร็จแน่
ไม่เป็นไรอารุณ
ครับ นี่ ฉันดีใจมากนะที่ได้พบแกวันนี้เพราะว่าพยัคฆ์สองตัวจะอยู่ถ้ำเดียวกันฉันใดเหมือนเมืองเซี่ยงไฮ้จะอยู่ถ้ำเดียวกันฉันนั้น เอ๊ะฉันพูดอะไรออกไปบ้างเนี่ย ฉันงงจังเลยฮะเอาเป็นว่า
อาเล่ เซี่ยงไฮ้ย่อมมีพยัคฆ์เพียงตัวเดียวเท่านั้น
ไม่ต้องเก็ต สบายสบายแบบนี้เจ้าพ่อ
ไม่เก๊ก็ได้ แต่แกมาลอง
แก
พิสูจน์กับฉันหน่อย
ปืนสองกระบอกนี่บรรจุลูกกระสุนไว้เต็มที่ใครไวกว่ากัน
เดี๋ยวกระบอกนี้ไม่สวยเลยมีกาวด้วย บอกนี้ดีกว่า
ใครไวกว่ากันก็สังหารคนนั้นไปแล้วกันให้นับเดินออกจากเก้าอี้นี่หันหลังเดินออกจากเก้าอี้นี่3 ก้าวแล้วกลับมายิงกันทันทีใครคว้าปืนได้ก่อนคนนั้นเป็นผู้ชนะ
วางก่อนสิเล่นปืนกลเหรอ
ตกลง
หันหลัง
หันหลังก่อนคนนี้ก็หันหลังด้วย เร็วคนดูก็
หันหลังไปให้หมด
หันหลัง
หันแต่หลังไปแต่เอาหน้ามา
ห้ามพูดตอนนี้ขอสมาธิ ขอสมาธิ
แล้วอะไรดู
เอาหันหลัง
เอาหน้าดู
หันหลังก่อน
หันตั้งนานแล้ว
ไม่ยอมหันนะ
นะหันหลังหันหลังหัน
หันหลังเอาพี่ก็มันแอบดูทำไม เอาละทั้งหมด
แถว
เอาตรงระวัง
เอา
หนึ่งก้าวที่หนึ่ง
อาลี
ก้าวที่สอง ก้าวที่สาม
เอาล่ะคราวนี้มาดูกันนะครับว่าคุณเอ็มแกจะจัดการกับเหตุการณ์เฉพาะหน้านี้อย่างไร ไปเลย
แกแก้เขิน ยิงฉันสิอาลียิงฉันเลย แกล้งมันได้ไหม
จะเล่นอย่างนี้ใช่ไหม
แกล้งมันได้
ขออีกใบหนึ่ง ยังไม่อิ่ม เอามาไหม เอาหน่อยนะครับ เอาเนี่ย ไอ้กล้วยเราไปกินด้วยกัน
ปรบมือให้กับสุรศักดิ์วงศ์ไทยด้วยครับ
โอ้ยเดี๋ยวดูหิวจัด
ปรบมือให้กับพานิตยการเจ้าพระยากินกล้วยไปด้วย
นี่ หิวจัดเลยแย่มันกินใหญ่เลยเนี่ย
นี่เขาให้เฉยๆนี่นะเคี้ยวใหญ่เลย ขอเดิมให้กับคุณสุรศักดิ์วงศ์ไทยแขกรับเชิญของเราในอาทิตย์นี้ เดี๋ยวมาเล่าความจริงกันก่อน แล้วตอนซ้อมมันต้องมีปืนน่ะ
ก็ไม่รู้ใครตกลงเอากล้วยมาเนี่ย
และตอนซ้อมเรานี่จะต้องมีปืนและทั้ง
ที่แล้ว
สมชายและสุรศักดิ์เขาจะต้องหยิบปืนออกไปแล้วเขาจะต้องทำยังไงต่อนะเล่าให้ฟังสิ
ตอนสุดท้ายจริงแรงก็จะหันหลังอ่ะนับเสร็จแล้วจะหันมายิงอ่ะ
หันหลัง ปั๊บหยิบปืนมา
แล้วก็จะ
และนี่ครับคว้าเร็วกว่า
จะยังไงก่อนจะยังไงต่อไปแล้วเล่าต่อ
แล้วตกลงไม่ได้ทำเลยใช่ไหม
จริงๆแล้วจะต้องทำยังไงต่อ
ผมอยากจะยึดหมดเพราะว่าร้านนี้เป็นของผมแล้ว
แล้วยึดอะไรอีก
สตูดิโอแห่งนี้ กล้องทุกตัวเจ้าของหุ้นทุกหุ้นที่นี่เป็นของผมหมด
แต่พอ มาถ่ายจริงๆไม่มี
กลายเป็นกล้วย ผมนี่ทำให้หัวใจชายของผม
หวั่นไหว
ไม่หวั่นไหวแล้ว หัวใจชายของผมเจ็บปวด
เจ็บปวดก็ไม่เท่ากับผมเจ็บปวดเพราะกล้วยเนี่ยเป็นกล้วยของผม ไปแล้ว
ไม่เป็นไรหรอกคุณมีลูกแล้วคุณไม่ต้องกินกล้วย
ในครั้งนี้เราปืนไม่มีผลแต่กล้วยมีผลมากและกล้วยหมดไปแล้วครึ่งลูกแต่ครึ่งลูก
นี่คนนี้แหละ เห็นก็จะจัดเลย
นี่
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 โอ้ย เนี่ยคนเนี้ย
และนี่ก็คือยุทธการขยับเหงือกในอาทิตย์นี้นะครับขอขอบคุณแขกรับเชิญของเราคุณสุรศักดิ์วงศ์ไทยนะครับ และก็พบกับยุทธการขยับเหงือกเราได้ใหม่อาทิตย์หน้าเวลา
17 โมง
5 โมงเย็นช่อง 5 นะครับ
ก็ 17 โมงอ่ะ 17 โมงไม่ให้5 โมงเหรอ
ครับพบกันใหม่อาทิตย์หน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
แล้วแบบมุกก็ไม่บอกกันอ่ะ
กันแล้วทำไมถึงลูกเลย
ก็
ทำไมใช้กล้วยแล้วยิงต่ออ่ะ
ยิงไม่ได้แล้วกล้วยนี่เห็นต้องกินเลยเพราะว่าชาติที่แล้วเนี่ยผมเป็นลิงอ่ะ สะใจเลยอ่ะโอ้สะใจ
พี่ก็ถามพันไหน
ฮะ ลิงเหรอพันที่กินกล้วยคำเดียว